อ่าวันนี้ก็ ตอนแรกๆผมก็สิไปเยี่ยมโยมพ่อ เพื่อนี่ก็ถือว่าเป็นนักเติบอยู่ละ ไปบ่ท่านกับคนสิสิ้นตั้งแต่มือขึ้นนั่นแหละ ที่มันอยู่ไกลความเจริญ อายุคนสามสิบแปดแปดสิบสามปีห้าเดือน สำคัญกับประกงมัน เออ ก็ช่วง เมื่อนี้ก็ ถ้าผม ผมไปบ่ได้ทำวัดเย็นกับพากันลงทำวัดเย็น ภาวนาอธิษฐานซอย แสดง นั่นนะ ผมเองผมบ่เคยทิ่มพ่อทิ่มแม่เด้ ผมบ่อยากพลาด กับโยมแม่ผมพลาด ผมเรียนหนังสือจบมายังบ่ท่านทำงานเพื่อศาสนามากมาย บ่ได้ตอบแทนคุณเพิ่นมากมายเพิ่นล่ม ล่มแบบประเภทว่าได้กลัวกันเลยล่ะนี่ เพราะว่าเพิ่น เป็นไตวายเฉียบพลันแล้วก็ ติดเกิดจากการที่เพิ่นติดเชื้อฉี่หนูนี่แหละ เพราะมันมีแผลที่ขา แล้วก็ฉี่หนูมันมีอยู่แถวอ่างน้ำก็เพิ่นก็เลยติดแล้วก็น็อกไปเลย ผมไปนะมีแต่ลมหายใจคือยังผมไปเบิ่งบักการผมไปเห็นภาพนี่แหละมัน กระเทือนใจเจอแล้วเจอซ้ำแล้วซ้ำเล่า ภาพนี้ แล้วกับโยมพอนี่ผมคิดอยู่ในใจอยู่ตลอดว่าผมต้องพยายามเบิ่งเพิ่นดีที่สุดเท่าที่สิเบิ่งได้ ในฐานะที่เป็นลูกพระ ที่สิสามารถเบิ่งได้ เพราะฉะนั้น เรื่องการ เจ็บการป่วยเนี่ย เราก็ปฏิเสธบ่ได้ดอกมันเป็นเรื่อง ภาวะของธาตุของขันธ์มันเป็นไปเองโดยธรรมชาติ โยมแม่นี่ผมไป ไปเพิ่นผมไปเห็นเพิ่นนี่เพิ่น เพิ่นบ่รู้หยังล่ะ แล้วก็ ลมหายใจนี่ผมผมรู้ได้ว่า มีเพียงแค่เครื่องออกซิเจนมันทูขึ้นทูลงซื่อๆหลอกตา แต่ความเป็นจริงน่ะเพิ่นไปแล้วโยม ผมก็ไปนั่ง ตั้งสมาธิภาวนาข้างเตียงนี่เพิ่น ขูดกล่าวก็คือหูที่ยินแต่เพิ่นรับรู้แน่ว่าจักอะ เบิ่งชีพจรเหมือนกับมันรับรู้นะเหมือนกับประกาศนี่ จากปกติเต้นอยู่จังหวะนึงมันก็ปวดขึ้นมา อ่า สิบยี่สิบจุดนี่ เสร็จแล้วก็ นั่งเบิ่งเพิ่นประมาณชั่วโมงหนึ่ง จนหมดเวลาเยี่ยม กลับเข้าไปวัดวัดป่าศรีสำราญ ไป ข้าวเดียว ทิมโตลงนอนว่าท่านหลับ เอาดิเข้าไปตาม ลูกหมา โยมแม่ไปแล้วเด้อ อ่ะ ก็เลยมันนึกทบทวนขึ้นหลังว่าโอ้คน ใส่ออกซิเจนเอาไว้ให้เฮาไปเห็นซื่อดอก พอเฮาบ่อยู่เพิ่นก็ถอดออกซิเจนก็ไปเลย ผมก็มีความรู้สึกว่า เฮาเป็นลูกบวชมาเนี่ยบ่ได้แทนคุณเพิ่น ถือว่าเฮาสิเฮ็ดชื่อเสียงให้เพิ่นสอบได้เรียนได้เป็นพระเณรที่ดี บวชมาบ่มีเรื่องล่าขี้หรือเรื่องความเสื่อมเสีย ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนเพิ่นอย่างนึงอ่ะ แล้วก็เรียนหนังสือก็ประสบผลสำเร็จในขณะเดียวกันก็ทำงานเพื่อศาสนา แต่โดยส่วนที่เฮาสิทดแทนคุณเพิ่นแบบ แม่ลูกจังซี่นะมันยังบ่ทันได้เฮ็ดชัดเจน แต่ทำความดีนี่เพิ่นโอ้ปีนั้นผมสิเอากฐินไปทอดที่บ้านไหมพศสองพันห้าร้อยสาม อ่าสี่สิบสามเนี่ย สี่สิบสาม อ่าโยมแม่เสีย อ่าก็ นัดทอดกฐินน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง โยมแม่ผมเสียนี่เสียรัดหนาเลย เสียวันที่ สิบเอ็ด ตุลาหรือพฤศจิกาตุลา แปดสองปอดแปดสองหนน่าจะเป็นพฤศจิกานะ จนชาวบ้านเองเขาก็ตกใจ เพราะว่ามันมีเหตุแบบนี้ขึ้นมานี่ มหารังสรรค์สิไปทอดกฐินได้หรือเปล่า ผมก็ไปจัดแจง ศพโยมแม่จนเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมาก็เอากฐินไปทอดคือเก่า ผมบอกให้ยังกระเทือนบุญ เรื่องการพัดพลาดสิสูญเสียสิเสียใจสิเศร้าใจจังได๋ก็ บุญเฮาก็บ่ต้องทิ้ง บ่ได้ประกาศว่าโอ้ย มีโยมแม่มามาสิ้นชีวิตเสียชีวิตมรณกรรมตัดหน้ากฐินเพราะฉะนั้นกฐินขอยกเลิกผมบอกบ่ได้ทำญาติโยมที่ซอยกองกฐินก็ให้ซอยกันไป พระเณรก็ใกล้สอบนำตอนนั้นผมก็บ่ได้ให้ใครไป ลูกศิษย์ลูกหาบวชอยู่วัดนรนาถเต็ม ยี่สิบเกือบสามสิบองค์ผมไม่ได้ให้ไปนำผมจักคน ติดตามผมไปมีเณรคิงมั้งกับมหาธินกรสององค์นี้มั้งก็ไปนำผม ไปงานศพโยมแม่ ไปแล้วก็ อย่างที่เห็นนะ ผมจัดแจง ศพโยมแม่เนี่ยผมจัดแจงด้วยตัวผมเอง แม้กระทั่งกอกองฟ้อนเผาศพแม่เนี่ยผมทำด้วยมือผมเอง เผาในวัดเป็นอาจจะเรียกว่า ที่เป็นที่ดินของวัดใหม่ตรงใหม่อาจจะเป็นศพแรกรายแรกเป็นเจ้าเดียวมั้งแต่หลังๆมาคณะกรรมการเขาไม่ได้อนุญาตให้ใคร แต่ผมก็ไม่ได้ออกฎีกาประกาศว่าให้ล่มหมูล่มงัวล่มควายคือยังศพทั่วไปผมประกาศชัดเจนเลยว่าให้ศพ โยมแม่ผมนี่บริสุทธิ์เพราะว่าในขณะที่เพิ่นเสียเนี่ย เพิ่นกำลังไปประพฤติปฏิบัติธรรม นุ่งขาวห่มขาวชีพราหมณ์ พอรู้ว่าอาทิตย์หน้านี่ลูกชายจะเอากฐินมาทอดเพิ่นดีใจเด้ เออเพิ่นล่าสิกขาจากชีพราหมณ์มานุ่งชุด สวยฟ้อนฝึกฟ้อนรับกฐินเพิ่นเด้ เพิ่นเพิ่นเสียชีวิตในขณะที่จิตเพิ่นกำลังบันเทิงในบุญ อ่าแล้วก็กำลังอิ่มบุญจากการที่ลูกได้ทอดกฐินและเป็นปีที่ผมพาสร้างโบสถ์ด้วย นั่นล่ะ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็น ปมอยู่ในใจผมคือผมผมผมมีโอกาสปฏิบัติเพิ่น ได้ยินข่าวตามไปถึงเพิ่นก็พูดง่ายๆคือดับจิตแล้ว มีแต่ลมหายใจที่เครื่องออกซิเจนทุ่มไว้ ผมดูว่าโอ้คนเฮานี่ แต่บ่ถึงหกสิบปีทำโยมแม่นะห้าสิบเก้าเอง ไอ้โยมพอนี่แปดสิบสาม อยู่มาได้จนขนาดนี้ แล้วก็ ตั้งใจอยากอยากจะเบิ่งเพิ่นเท่าที่เฮามีความสามารถสิเบิ่งเพิ่น บอกง่ายๆเพิ่นก็บ่บ่มักมาอยู่วัดนั่นล่ะเพิ่นมักอยู่ก็อยู่มาตั้งแต่เพิ่นบ่ได้กลับจักเทื่อล่ะ เหมือนพระพุทธเจ้าเพิ่นหวงสถานที่เพิ่นคิดฮอดอดีตเพิ่น มาอยู่นำเฮาก็อยู่บ่แซ่บโยมพอ เพิ่นบ่ถนัด การอยู่แต่ว่าก็เออเที่ยวไปเที่ยวมาซอยการซอยงาน เพิ่นบ่สบาย ฝากหมู่คณะนั่ง สวดบทที่ผมพาสวด เมื่อวานตอนเย็นน่ะจำได้เนาะพอคน พาหมู่คณะสวดให้ผมอีก ผมอื่นเมื่อแรกนี่ผมจะไปเยี่ยมเพิ่น จะออกจากดีประมาณบ่ายสี่โมงเย็น ไปถ่ายเยี่ยมเพิ่นที่โรงพยาบาล มื้ออื่นเช้าผมก็จะได้กลับวัดป่า ไปเอาราตรีก่อนบ่ให้มันขาดพรรษา อาจจะอยู่พุ่นก็คืนหนึ่ง สูงสุดก็เกินสองคืนสิได้กลับมาใหม่อีก ก็เป็นห่วงเพิ่น กับพ่อกับแม่นี่ผมบ่เคยคิดว่าผมทำผิดพลาด ผมกตัญญู ทำให้เพิ่นได้ทุกอย่างล่ะทั้งเช็ดเนื้อเช็ดตัวป้อนข้าวป้อนน้ำยกเว้นอันเดียวกันนะที่พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่อนุญาตให้พระเฮ็ด มันจะเป็นการเป็นเยี่ยงบ่ดีเป็นความบ่งามของวัฒนธรรม คือการที่เป็นพระเป็นเณรก้มกราบพ่อแม่ พระสมัยก่อนอาจเคยเฮ็ดแต่เพิ่นก็เลยบัญญัติวินัยเอาไว้ ถึงพอถึงการกราบพ่อกราบแม่ว่าบ่ถูกต้องตามวินัยบุคคลที่ไม่ควรกราบสิบจำพวกเมื่อเช้าในบรรยายธรรมะก็นี่ไป หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือมาตุคาม มาตุคามก็คือฆราวาสอุปสมบัติ ก็เหตุผลที่วนบ่ให้ไหว้เพราะยังก็เบาไว้แล้ว ก็เป็นการไหว้พ่อไหว้แม่นี่ ก็เป็นหนึ่งในจำนวนแสดงความกตัญญูกตเวที แต่มันไม่ใช่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเมื่อการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีคือบิดามารดาที่สามารถจะแสดงได้เยอะแยะมากมาย เราในฐานะที่เป็นพระเป็นเณรก็จะแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่มันถูกต้อง ศาสนาก็บ่มัวมองเพราะการกระทำของเราเพราะเราจะกตัญญูแต่ทำลาย ระเบียบประเพณีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า มันก็จะกลายเป็นกตัญญูที่เห็นแก่ตัว โดยไม่มองดูตันติแบบแผนของประเพณีวัฒนธรรม อันนี้ก็เห็นพระเฮาสุมือนี่ ไหว้พ่อไหว้แม่แล้วก็โพสออกมาญาติโยมก็สาธุกันแซวแซวได้ เขาบ่ฮู้นะ ว่าอันใดถูกอันใดควร ผมก็ผมก็บ่แม่นลูกอกตัญญูบ่แม่นลูกเนรคุณผมกตัญญู ว่าผมก็บ่ได้ไหว้พ่อไหว้แม่แต่ใจผมไหว้ไหว้ที่ใจเคารพอ่อนน้อม ประพฤติถ่อมตนต่อพ่อต่อแม่ต่อบุพการี แต่อปจายนะธรรมในทางการทำอัญชลีตัวนี้นะงดเว้นเพราะมันเป็นข้อห้ามไว้ เอาก็ทำวิธีอื่นที่มันเป็นการแสดงความกตัญญูแทนได้ อันนั้น เรียนหนังสือพวกเขาเป็นพระผู้เฒ่าหูหูอยู่ โดยประมาณผู้เฒ่าก็เคยเป็นพ่อแม่คน แล้วก็เห็นลูกบวชลูกบวชเขาก็บวชซะเอง บ่บวชซะเองนี่ อย่างหลวงพ่อหลวงตากงนี่บ่เหลือดอกพ่อแม่ไปหมดแล้วล่ะ แต่บางองค์ก็อาจจะมีเหลืออยู่ เออแต่บางองค์ยังจะมีเหลือก็สิอายุแก่รุ่นพ่อผมน่ะ แปดสิบเก้าสิบปี ก็สิยากพวกพระหนุ่มเณรน้อยนี่ก็ พ่อแม่มันก็ รุ่นผมมัน รุ่นผมรุ่นน้องผมพ่อแม่พระคิ้วนี่ก็น้องผมอีกแม่มันพ่อมันน้องผมอีก นั่น มีเวลามีโอกาสทำความดี มีเวลามีโอกาสตอบแทนคุณพ่อแม่ตอบแทนในถือ ในขณะเดียวกันนะ อย่าเสียเวลากับการมาเรียนหนังสือโดยที่บ่มีผล หมายความว่า ปีแล้วปีเล่าการศึกษาก็ไม่กระเตื้องไม่เห็นผล เพราะบางเทื่อนี่เนี่ยที่ผมได้รับเนี่ยได้รับบทเรียน บางทีเราเรียนจบ จะอยู่ในศาสนาก็ตามในหรือสึกออกไปก็ตาม พ่อแม่อาจจะอยู่ได้ทันเห็นความสำเร็จของเรา แต่คนที่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเนี่ย แทบจะไม่ทันเลย ร้อยละแปดสิบกว่าไม่ทันเห็นหลานประสบผลสำเร็จ โดยประมาณแกสิ้นชีวิตไปก่อน หรือบางทีเนี่ย ประสบผลสำเร็จปั๊บท่านก็ไปปุ๊บอย่างผมจบปั๊บไปปุ๊บ แทบจะตั้งหลักปักฐานเมื่อไหร่อย่างเลย แต่จะโชคดีหน่อยก็เออได้ได้ได้ตอบแทนคุณท่าน ตามสมควรฐานานุฐานะของตน เพราะฉะนั้นมีชีวิตอยู่ก็อย่าประมาท อย่าประมาทตัวเราเองว่าเราจะไม่ตาย เพราะเพราะปีนี้เห็นสัจธรรมชัดเจนว่าลูกศิษย์อาจารย์ตายก่อนอาจารย์สองคนนะ โดยเฉพาะที่เป็นโยมเป็นเด็กวัด สอง พี่น้อง วงศาคณาญาติรวมไปจนถึงเพื่อนสาธมิกเพื่อนพระอย่างอาจารย์มหาจรูญเพื่อนก็ อายุเกินอาจารย์แค่สามปี สามปีสี่ปี เป็นห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่อาจารย์ก็ห้าสิบ ไปมาหาสู่กันคบค้าสมาคมกันปฏิบัติธรรมด้วยกันบรรยายธรรมะทำวัดสวดมนต์ เจริญสมาธิภาวนามาด้วยกันก็ไป แม้กระทั่งผู้ที่อายุมากกว่าเรา รุ่นปู่รุ่นพ่อ เห็นสัจธรรมชัดเจนไม่มีไม่มีเส้นขนานไม่มีเส้นแบ่งเลยการเสียชีวิตหรือการจาก เพราะนั้นตัวเราเองก็เหมือนกันประมาทไม่ได้ว่าเราจะไม่ตาย เพราะนั้นทำยังกับคำนวณคำนึงเวลา บอกภาษาชาวบ้านก็คือให้มันทันการทันเกณฑ์ทันการทันเหตุการณ์ทันการเวลา มัวแต่ประมาทอยู่บ่ได้ แล้วก็ เมื่อคืนก็ลูกหลานไปเยี่ยม ไปให้กำลังใจผู้เฒ่า สิ่งที่ผมเห็นดูโพดแล้วออกซิเจนเนี่ยเห็นแล้วก็มันก็ สลดหดหูสังเวชใจ รู้สึกเจ็บปวดใจน้ำหมดละ อยู่อย่างผู้รู้ราตรีของชีวิตนะ อย่าประมาทอย่าสนุก คิดถึงแม้กระทั่งบั้นปลายของชีวิตเราอย่างเราเป็นพระผู้เฒ่า จะตายในผ้าเหลืองนะเวลาที่เราจะตายในผ้าเหลือง เราเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้ความกตัญญูกตเวทีหรือไม่ พอที่จะมาดูแลเราให้เราตายในผ้าเหลืองได้หรือ พอเราล้มหนอนนอนเสื่อเดินไม่ได้บิณฑบาตเลี้ยงตัวเองไม่ได้ มันก็ทิ้งเรา หรือ พอเห็นเราชักจะไปไม่รอดมันก็บอกให้เราสึก เพื่อไปอยู่จะได้ไม่เป็นภาระ กับวัดกับศาสนาและให้ไปอยู่ในบ้านให้ เราไปตายเป็นฆราวาสอยู่ในบ้าน หรือพอเห็นเราเดินไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็ทิ้งเป็นไม่รู้จักเลย มาดูอีกที่หนึ่งก็ตอนเขาตายเลยครับมาแบ่งมรดกมาเบิ่งว่าหลวงพ่อฝากเงินไปจักบาท เขียนพินัยกรรมไว้ให้ไผแน่ อย่าให้มันเป็นแนวนี้เลย เพราะนั้นคำว่าอยากให้มันเป็นแนวนี้ นั่นแหละ พระเราจึงจำเป็นจะต้อง นอกจากสงเคราะห์ หมู่ชนเป็นอันมากอย่างพุทธเจ้าท่านตรัสเที่ยวไปที่ไหนก็เป็นประโยชน์สุขแก่ชนหมู่มาก แล้วก็อย่าลืมมงคลสามสิบแปดประการไว้เรื่องการสงเคราะห์ญาติของตนเองพอสมควร คำว่าพอสมควรก็บ่ให้น่าเกลียดจนเกินไป เออบ่แม่นว่าอิหยังก็เอาแต่ให้ญาติหมด จนบ่เหลือไว้ให้วัด อันนี้มันว่างาม ก็สงเคราะห์เพิ่นตามสมควรแก่อัตภาพ เป็นญาตกานังจะสังกโหเป็นธรรมที่เป็นมงคลสงเคราะห์ญาติ แต่การสงเคราะห์โลกนั่นเป็นหน้าที่ของพระเรา สงเคราะห์ โดยชีวิตภายนอกก็เหมือนกับสงเคราะห์ด้วยจตุปัจจัยทั้งสี่ประการเหมือนอย่างชาวบ้านเขาบูชาเราด้วยจตุปัจจัยทั้งสี่ประการ พอมีเหลือมีอยู่มีกินมีใช้เกินก็สงเคราะห์ชาวโลกเขาคืนเหมือนอย่างที่ครูบาอาจารย์เพิ่นไปบริจาคย่ามน้ำท่วมหรือแม้กระทั่งให้ทุนการศึกษาเด็กเล็กเล็กน้อย อาศัยใบบุญบารมีเพิ่นใน ใบบุญบารมีของพระรัตนตรัยนี่แหละเป็นต้นเหตุนั่นแหละ นั่นสงเคราะห์โลกแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ไม่ทิ้งญาติ สงเคราะห์ตามสมควรแก่ฐานานุฐานะ เราถึงเรียกว่าเป็นที่พึ่งชาวโลก ที่ให้เขาพึ่งได้ในโลกีวิสัย แล้วก็เป็นที่พึ่งให้ชาวโลก ถ้าเราสามารถที่จะให้พึ่งที่พึ่งได้จนถึงโลกุตระวิสัย ก็เป็นขั้นเป็นตอนไปของการเป็นที่พึ่ง พึ่งภายนอกอย่างหนึ่งพึ่งภายในอย่างหนึ่ง คือเขาแต่งกลอนนั่นแหละอันพึ่ง อันพึ่งเจ้าพึ่งได้แต่บางสิ่ง พึ่งคนอื่นพึ่งได้แต่บางสิ่ง แต่งกลอน เช่นพึ่งพิงผ่านเกล้าเจ้าอยู่หัว ตลอดจนถึงพึ่งช้างควายวัว ก็ใช่ว่าจะพ้นพึ่งตัวเสียเมื่อไร แต่งกลอนไว้ ว่าในเรื่องของที่พึ่ง แต่ไม่ใช่ไม่สร้างที่พึ่งเลยก็ดูไม่งาม ผมถึงไม่ทิ้งประโยชน์ ประโยชน์ที่เป็นโลกิยะวิสัย และประโยชน์ที่เป็นโลกุตระวิสัย โลกิยะวิสัยแล้วก็สงเคราะห์ในฐานะที่เราก็เป็นพระที่ยังเป็นโลกิยะวิสัยก็ยังเป็นปุถุชน แต่ก็ยังสั่งสมบุญบารมีเพื่อความเป็นโลกุตระวิสัยในภายภาคหน้า ถ้าบุญชาติวาสนาบารมีปีปีนี้ชาตินี้มัน ยังสั่งสมโลกุตระไม่เต็มได้ ก็ให้มันเป็นวาสนาในชาติต่อไปเถิด เพราะถ้าเราไปนิพพานไม่ได้ก็ไม่แคล้วจะเป็น พรหมสมบัติสวรรค์สมบัติมนุษย์สมบัติอยู่หั่นละเว้นอันเดียวจะไปไปเอาก็คือทุกขติสมบัติขนาดนั้นละ ปิดประตูตัวนี้ให้ได้ปิดประตูอบายให้ได้ ถ้ามันบ่มีบุญพาดวาสนาจะเป็นนิพพานหรอก ต่ำสุดซ้ำเสมอทุนกันมันว่าเกิดเป็นคนคือเก่าแต่มันสมบูรณ์กว่าเก่าแน่ อย่ามันทุกข์มันยากหลาย เออมันได้มนุษย์สมบัติ ถ้ามันประเสริฐกว่ามนุษย์แน่ก็ไปเพลิดเพลินในสักขวิมานบนซะสวรรค์บน แต่ถ้าเห็นมันบ่มีประโยชน์บ่มีค่ามันดีก็ได้กับขึ้นพรหม ถ้ากรณีเฮาบ่สามารถสิไปถึงหอดนิพพานได้ เราตนตัวเราเองก็ต้องรู้ประมาณตัวเราเองว่าเราปฏิบัติอย่างนี้ เพื่อเป็นไปเพื่อนิพพานสมบัติหรือสวรรค์สมบัติหรือมนุษย์สมบัติ คุณธรรมที่เรากำลังประพฤติกำลังสั่งสมกำลังอบรมอยู่เนี่ย เป็นไปเพื่อการบันเทิงเกิดในในในมนุษย์อีก กลับมาสู่ความเป็นมนุษยภูมิอีกหรือว่าไปสู่เทวภูมิ หรือไปสู่พรหมภูมิหรือเป็นโลกุตระภูมิ พระ แม้สิเป็นปุถุชนก็ควรสิมีปัญญาพ่อสิหูโตเจ้าของนะ ว่าเรากำลังบำเพ็ญตบะความเพียรเป็นเครื่องเผาผลาญกิเลส ที่เป็นไปในโลกุตระภูมิหรือโลกิยะภูมิกันแน่ แยกแยะซ้ำนี่มันออกมันได้พ่อแล้วล่ะ บ่แม่นว่าอยู่ในเพศพระก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะประพฤติปฏิบัติอะไร มันก็เป็นปัญหามาก อ๋อ คุณโยมพิมพ์มาเป็นภาษา โรมันเลยทีเนี้ย <laughs> พิมพ์ภาษาอังกฤษมาในรูปแบบภาษาโรมัน <coughs> อ่านเข้าใจยากนะ ภาษาโรมัน ภาษาโรมันคือภาษาอะไร ภาษาอินโดยุโรเปียน คือภาษาที่เอาภาษาอังกฤษมาพิมพ์เป็นภาษาบาลีหรือเป็นภาษา ในประเทศนั้นๆแต่ใส่เครื่องหมายรหัส ของสัญลักษณ์อีกต่างหากต่างจากภาษาบาลีจากภาษาอังกฤษทั่วไป มันเป็นตระกูลของภาษาโรมันเป็นภาษาโรมัน อ่ายะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเยวะเมวะอิโตรินัง เปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาม ยันโนนราโสยะถามณิโชติระโสยะธาม วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสานิจังมุทธาปจายโน จาตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลังอายุโดภลโดทีโรวันนโดปฏิภาณโด สุขัสสะตาธเมธาวีสุขังโสอัติคัจจติ อายุตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโด ทีฆายุยาสวาโหติยะถายัตถุปปัจจติติภวตุสาพมังคะลังราคันตุสาพเทวตา สาภาพุทธานุภาเวนะ โสทิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคาลังราคันตุสาปเทวตา สาปธรรมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคาลังราคันตุสาปเทวตา สาปสังฆานุ ภาเวนะ สดาโสทิ ภาวันตุเต อ่าเมื่อนี้สิบนาฬิกาสิบห้านาที นะไปฉันเพลให้โยมเพิ่นเด้อวัดกลางปนิมนต์สุขมืดวัด เอาสังฆาไปนำ พระเฮาน่ะก็เน้นมีจักองค์บอกกัน ติดสายเชยชากันนี่ก็ได้ จักหยุดเฮียนจักบ่เฮียนจักเสาร์จักอาทิตย์ นี่สิเงียบเก็บ ศักยภาพนะอ่อนโพดเลย บกกระเตื้อง